มาแม่จีโน่ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง <coughs> สบายดีทุกคนทุกท่าน โอ้ย ข่อยว่าสินอน ข่อยว่าข่อยกำลังเปิดแอร์ ไฟผะดับ ท่านผู้ชมเอ้ย ท่านผู้ชมเอ้ย แล้วก็ไปเอาตัวใหม่ <coughs> พี่น้อง อันนี้ก็คือเงินขายแตงโมเฮาเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย ขอให้ได้บุญได้กุศลหลายๆ เด้อ เบิดทุกผู้ทุกคนที่ช่วยซื้อแตงโมกระผมเข้ามานะครับ ขอให้เป็นบุญเป็นกุศลแก่พี่ๆ ทุกคน อีเอื้อยมา เอื้อย มาเอาเงินขายข้าวโพดมึงนี่ คุณแม่ดาใช่ไหม
สวัสดีค่ะ
จีโน่ 100
น้ำก็มีจัก
โอ้ย พี่สุนี่มาตั๋วอันคอมเมนต์ตั๋วจีโน่ซื่อๆ เนาะ จะแม่นเด้
ไปดีป้าลุง ตั้งผมนั่งเนาะ
น่ะ ยังเข้าอีกแล้วบัดนี้ ครอบครัวบัดนี้มาเข้า บอกก่อน
โอ้ ได้เงิน
อ่ะนะ <coughs> รวมแล้วนะ กับขายของเนี่ยมันหมดตัวนี้นะ บ่
แม่น เงินมาเป็นหมื่นหนึ่ง
มีคุณพี่เพิ่นมาคอมเมนต์บ่ว่าสิให้จีโน่ 500 บ่ แล้วเพิ่นก็ลบคอมเมนต์บ่
ลบคอมเมนต์ไป
คือเฮ็ดกันจังซั่นเนาะคุณพี่ อันนี้เงินขายแตงโมของข่อยพี่น้องเอ้ย โอ้ย
อยากไปเบิ่ง อยากไปเบิ่งเป็ด
นี่มันนั่งตั้ง
ขอบคุณเอื้อยใหญ่ใจดี ไผสี่หนาเข้ามานะ ฮะ จากเอื้อยทางสกลนครเนาะ เพิ่นอันปิดอันการขายให้แตงโมนะ
ขอบคุณค่ะ
เฮาบอกว่า เพิ่นถามว่าประมาณเท่าใด เฮาว่า 5,000 แต่เพิ่นโอนมา 6,000 พี่น้อง จีโน่น่ะอยากได้รถแดงเดี๋ยวนี้นะ รถเข็นน่ะ รถเข็นสีแดงนะ จีโน่น่ะอยากได้รถแดง และเงินขายแตงโมในส่วนตรงนี้นะ เฮาสิแบ่งให้จีโน่ 500 ให้มันไปซื้อรถแดง
โอ้ พอมี เอาเงินลงกันไหม ได้เท่าไหร่
เออ ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นให้มา 100 หั้นเด้ ในไลฟ์สดนะ
600
500 นะ ข้อยให้เจ้าซื้อเด้อจีโน่เด้อ เอาไปซื้อรถแดง
ได้ 500 นะ
บ่ได้แม่นผู้ใหญ่ใจดีเด้อ กูนี่แหละใจดีกับมึงนะ
ไปใส่บาตรมาพี่ ตั้งแล้ว โอ้
สิได้ขนมาอีกเด้อ หาหมากโมนะสู ขนมาพี่นะ อันนี้เงินเฮาขายของแน่ เงินผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นซื้อของในห้างแน่ ขอบคุณค่าโออิชิ 200 บาท แล้วก็ปลาแดก 100 <coughs> แล้วกะแตงโมเนาะ ขอบคุณมากมายเลยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ช่วยซื้อ ขอบคุณหลายๆ เด้อ ขอบคุณพี่ๆ ทุกคนที่ช่วยซื้อแตงโม ขอให้เป็นบุญเป็นกุศลแก่พี่ๆ ทุกคนเนาะ แตงโมก็สิไปวัดแหน่ แบ่งหั้นแบ่งนี่แหน่ ตัวที่เหลือหั้นอยู่ในกระท่อมนะ เอื้อยเพิ่นว่า เอื้อยใจดีเพิ่นทางสกลนคร เพิ่นอยู่เยอรมัน เว้าม่วนๆ สกลนคร
มันสิลงนอนนะ
เว้าย่อ เว้าย่อ เว้าย่อบ่ เว้าม่วนอีหลีเด้ ทำนองม่วนๆ
หันกล้องไปใส่บักสีดู
เงินที่เฮาได้มาก็เฮาก็สิไว้ทำบุญหั้นแหละ เฮาก็ได้ไว้ใช้จ่าย เตรียมงานบุญ ดู ลงไปน้ำก็ฮ้อน
มุ่นบ่ได้ดอกไม้นะสิ
ดอกบัวกูน่ะมุ่นเบิดนะ เป๊ปซี่เอ้ย
แต่พอมือน่ะมันเปื้อน เปื้อนแท้ มันลงเลย
เอาไปอัน เอาให้อันอามินก็ได้เด้อ 500 เด้อ ให้อามินซื้ออันรถแดงให้เด้อ ของในสวนก็มันก็ยังบ่ทันได้ขายเนาะ ก็รอข้าวโพดพู้นแหละ
โอ้ หมอน่ะกินก่อน
ได้ขายข้าวโพดพู้นแหละ เฮาจั่งสิได้แบ่งให้จีโน่นะ
เอามิน เอามิน เอามากินแน่
อยู่ในไสอันล้อแดงนะ อยู่แถวบ้านมันก็มีบ่
โดย เขาอยากขาย
โอ้ย มือสองน่ะบ่จีโน่
บ่แม่น มือหนึ่ง
ตำนะ
เขาสิຫຼຸດໃຫ້
มือหนึ่งอยู่ในไส ຮ້ານใด
ຮ້ານລຳພັນ.
อ๋อ ຮ້ານເຈ້ລຳພັນນະ. ເອີ
ລາວຫຼຸດໃຫ້ 500.
ເອີ ເຮົາລະລືມໄປວ່າມີ ນຶກວ່າເຂົາເຈົ້າອັນບໍ່ມີເອົາມາຂາຍ ນຶກວ່າຊິໄປຊື້ຢູ່ອັນປາກຊ່ອງພຸ້ນຊັ້ນດອກ. ເອີ ເມືອລະຊື້ເອົາໂລດ ເມືອໄວ້ໃຊ້. ລົດເຂັນພີ່ນ້ອງ ລົດເຂັນ ຢາກໄດ້ລົດເຂັນ ຢາກໄດ້ລົດເຂັນກັບອັນນະ ກັບກະພຸຍ. ກະພຸຍຄືອີ່ຫຍັງບາດ? ກະພຸຍກໍຄືຖັງນ້ຳຫັ້ນເດ້ພີ່ນ້ອງ ຖັງນ້ຳສີຟ້າທີ່ຢູ່ໃນສວນຫັ້ນເດ້. ເພິ່ນຢາກໄດ້ ຢາກໄດ້ຈັກອັນຈີໂນ່ອັນນັ້ນນະ? ນັ້ນແຫຼະ ເຂົາຢາກໄດ້ຈັກອັນຊັ້ນນະ? ຢາກໄດ້ກໍລໍຂາຍເຂົ້າໂພດ
ອັນໜຶ່ງພຸ້ນແຫຼະ ຈະໄປເຮັດຫຍັງເນາະໂອ້ຍ.
ຢາກໄດ້ໄປແຊ່ ເອີ ໄປໂຕ່ງນ້ຳກິນ.
ສອງອັນພຸ້ນແລ້ວ.
ສອງອັນກໍ 1,400 ເດ້ ທີ່ຕິງຊື້. ອຸ້ຍ ໃຜນີ້ ໃຜນາງມານີ້ນະ? ຮະ?
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ຍ ຮ້ອນ.
ກ່ອນອື່ນກໍຂອບຄຸນທຸກຄົນ.
ຂອບຄຸນຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີທຸກທ່ານເດີ ເມື່ອຄືນເນາະ ທີ່ຊ່ອຍຊື້ໄອ້ແຕງໂມ ແລ້ວກໍຂອງຢູ່ໃນຮ້ານເນາະ. ຂໍໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງ ຄວາມເຈັບບໍ່ໄດ້ ຄວາມໄຂ້ຢ່າສູ່ມີເດີ. ກະລ່າສຸດກໍຂອບຄຸນເອື້ອຍທາງສະກົນນະຄອນບໍ?
ອືມ.
ຂອບໃຈຫຼາຍໆເອື້ອຍເດີ. ເຮົານະເມື່ອຍແຮງຈົນນອນຄາກອງໝູ.
ແຕ່ແມ່ນບໍ່ຂາດກໍຊິໄດ້ລາຄາອີກແລ້ວມື້ນີ້ນະ. ຈະຊິຂາດບໍ່ຂາດ.
ແຕ່ອາກາດມັນກໍຮ້ອນເລີຍ. ໂອ້ຍ ໃຫ້ປະເທດ
ອາກາດມັນຮ້ອນໂພດ.
ພຸ້ນນະ ຜູ້ບໍ່ໄດ້ອຶດແຕ່ຢາກ. ໂອ້ຍ ໄປເຮັດ
ມານັ່ງ ມານັ່ງນຳລຸງໄດ້ໄໝ? ມານັ່ງນຳລຸງມາ. ໂອ້
ສອກບໍ່ມີຕານີ້
ມັນເກັ່ງໆເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕອນນີ້ນະ.
ເງິນໃນໃສ ມັນຊິມີເງິນ ຜູ້ລຸງຮີດຜູ້ມີເງິນນະ ຢາກໄດ້ເງິນເທນບໍ່? ຢາກໄດ້ເງິນເທນມັນວ່າ ເອົາຊິໃຫ້ ເຮັດໄດ້ນະ ເອົາ ເຮັດໄດ້ນະ ເອົານີ້ ເຮັດໄດ້ນະ ເອົານີ້
ເກັບໄປຢາກກະປຸກ
ດູຍາກກ່ອນ.
11,100.
ບໍ່ໄດ້ ລຸງຮີດໃຫ້
ຢາກໄດ້ເງິນເທນມັນວ່າ
ເທນມຶງຈະມີເງິນໄປແທ້
ເທນຈະມີເງິນແທ້ ງານດອງງານແດງກໍມາຫາ.
ທີ່ຈິງນະມັນໄດ້ກວ່ານີ້ໄດ໋ພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າມັນໂດນຫັກຄ່າທຳນຽມໄປເດ້.
ຄ່າທຳນຽມມື້ໜຶ່ງກໍ 200 220 ບາດ ເພາະວ່າ 11,000 ເດ້.
ໂອ້ ມັນທາງນີ້ ມັນທາງ ມັນຊິທາງລະຫາ.
ຂໍເງິນ ຂໍເງິນ.
ຢາກໄດ້ເງິນນີ້. ອຸ້ຍ ພີ່ນ້ອງ ຄືເປັນຈັ່ງຊີ້ ນີ້ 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 ປ້າລຸ້ນນີ້. ອຸ້ຍ ປ້າລຸ້ນກໍຍັງເບິ່ງ ໂອ້ຍ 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 ປ້າລຸ້ນເອີຍ ເບິ່ງມາເດີ ມາຊິດູນີ້ ປ້າລຸ້ນ ເອີ
ຢ່າຕີລຸງ.
ສັວ ປ້າລຸ້ນເບິ່ງມັນ ປ້າລຸ້ນ
ພີ່ ພີ່ ພີ່
ເດ້ຂອງຍຳນັ້ນນະ.
โดย
ลูกลุง
ให้รุ่นนั้นแน่
อ้าวดูแบบมันใหญ่นะลูก
รุ่นนั้นแน
ลูกแบบซี่ก็ไปนอ่นนะเมียนเยอะ
เบิ่งแน่ขอบคุณป้ารุ่นนี่นะป้ารุ่นซื้อแตงโมซอยนั่นเร็วๆ
ขอบคุณปลาลุงแล้วลูก
เอาสากกระเบือมาให้กูสู
นี่ห้องคำเนี่ยลูก
สูเอาสากกระเบือมาให้กู กูจะเอาสากกระเบือให้มันกิน
ป้าป้าแม่ป้าป้าป้า
ไปกินลำไยไปกินลำไยไปไป เออไปโลดหาหญ้าผู้
ขอบคุณหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้อง
เออสุกูสุคน
<coughs>
ป้านะอา
ขอบคุณลุงป้าน้าอาทุกคนทุกท่าน ขอบคุณที่เมตตาน้อง โตโน่ ขอบคุณหลายๆ เงินขายแตงโมก็เฮาก็แบ่งให้โตโน่500
มื้อแลงก็เหยียบเมตตามาให้เราไปถามโลดงัวมันน่ะมะเกลือเขาจะขายอยู่สองโต อันลูก ลูกอาจารย์สุพันธ์
ได้ซีมาแล้ว
ตัวบักใหญ่เลย
ไปเอาให้ซีไปเอี้ยเอาให้ซีนี่นะ ของมัน มีผู้ใหญ่ใจดีซื้อให้แล้วก็ไปเอามาให้มันอีกนะหน่วยหนึ่งนะฮะนะ พอดีเป็น3หน่วยของสิแบ่งหลายทางอยู่
มันไปอยู่ข้างใจกลางเวียนนั่นนี่นะ
คงได้เยอะ
ไปเอามาอีกหน่วยหนึ่งนะ อยู่ในตุ่มนะ
มีแต่กระตารถ
เอื้อยเพิ่นว่าเอาไปแจกไสก็ได้เด้อแล้วแต่น้องบอยสิแจกสิจัดการ เดี๋ยวสิให้แม่ต้ามาแล้วก็สิให้แม่ต้าเอาไปถวายอยู่วัด
บ้านลาว
<coughs> เอื้อยจั่งสิได้บุญ
สว่างสวัสดิ์ที่สว่างแน่
ไปถวายให้ครูบาได้ฉัน
เอื้อย เย็นๆแล้วก็สิมีแฮง
สีมึงสิออกไปหาแม่มึงก่อนแม่นบ่
ออกแล้วแหละ
เออเอาไปเอาไป
ระวังตกดิ
ไปผายพอสิกินโลดฮ้อนๆ
หมักโมฮ้อนอีกต่างหาก ค่าไฟส่ำสิพุ่งนะเดือนปีหน้าเอ้ยเดือนหน้านี้
กูละถ่าไต่กระบองกับมึงอยู่เสียเอ้ย